จะบอกคุณผู้ชมว่าเพราะว่าภาพนี้แหละครับเป็นเหตุที่เราจะต้องเชิญอาจารย์พิเชษฐ์มาคุยกันในช่วงของความสวยอีกครั้งหนึ่ง
เดี๋ยวก่อนนะก่อนก่อนที่จะให้อาจารย์พิเชษฐ์คุยขอกล้องจับอีกครั้งหนึ่งแล้วก็อยากให้ต้นเนี่ยชี้ใต้ตาสองข้างเพื่อให้ผู้ชมสังเกตเพราะว่าถ้าเกิดต้องหันแวบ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 ไปไม่สังเกตจะไม่รู้ว่าเรากำลังจะคุยเรื่องอะไรกันอ่า
อ่ะมา โอ้โห นะ อ้าวมานะกล้องมาอ่านี่
เอาเลยเอาเลยเอาเลยนี่นะ
นี่นี่คือซีกปกตินะฮะ
อ่า อ่า
อ่าส่วนที่นิ้วนิ้วชี้นี่เห็นถุงใต้ตาไหมฮะ
เห็น
อ่า
เห็นริ้วรอย
อ่าส่วนอีกข้างหนึ่งนี่เพียงแค่ห้านาที
ริ้วรอยก็หายไป
แล้วดูใต้ตาเออเอาตรงนี้อีกผิวตรงนี้อีกอันหนึ่งร่องแก้มตรงบริเวณ
เหมือนคนหน้าเบี้ยวเลยเพราะอีกข้างหนึ่งย้อยอีกข้างหนึ่งกระชับน่าเห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะ
อ่า กระชับ อ่า
ดูด วงตาที่ยกขึ้น
นี่เห็นไหมฮะ
อ่าแล้วก็ดวงตาด้านที่ไม่ได้ใช้เนี่ย มันจะลงอย่างนี้
อืมอือหือ
แต่ข้างนึงมันจะกระโดดขึ้นอย่างนี้
อ่า
อ่าเห็นไหม
โอ้โหสารพัดเลย
อ่ะงั้นเรามาคุยกัน
เดี๋ยวมาชี้จุดให้อีกที
เรามาคุยกันอาจารย์ขาผลิตภัณฑ์อันนี้คืออะไรคะ
ครับ ก็ เอ อาร์
มีสองขวดอ่ะ
วี ครับตัวหนึ่งตัวหนึ่งก็เป็นเซรั่ม
ทำไมอะคะ
ไหนฮะไหนอ่า
อ่า
นะ
อันไหน
ตัวสีเงินก็จะเป็นเซรั่ม
อือหือ
อ่าฮะ
ส่วนตัวสีทองก็จะเป็นครีม
อ๋อ
อ๋อถ้าตามปกติอ่านี่เป็นผู้เชี่ยวชาญ
อ่าฮะ
ไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ตามเมื่อไหร่มีครีมกับเซรั่มเซรั่มจะต้องลงที่หน้าเราก่อนครีมเสมอ
ถูกต้องครับ
อืม
อ่ามันเป็นตัวที่เราจะต้องเอาลงไปเนี่ยกระชับผิว
อือหือ
ครับ
อ่ะ
และสาเหตุที่แยกก็เพราะว่าในเซรั่มมันจะมีส่วนเป็นส่วนที่ละลายน้ำได้ดีในน้ำ
ครับ
มันจะมีในน้ำเท่านั้นไม่มีน้ำมัน
อืม อือหือ
นะฮะเพราะฉะนั้นองค์ประกอบธรรมชาติใดๆที่ละลายในน้ำมันจะไม่อยู่ในเซรั่ม
อืม
จะอยู่ในน้ำใช่ครับ
เพราะฉะนั้นก็การดูดซึมก็จะง่าย สะดวก
น้ำซึมเข้าไปองค์ประกอบที่ละลายน้ำก็จะเข้าไปได้
อืม
ดีแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราใส่ครีมเข้าไปปุ๊บใส่น้ำมันเข้าไปปุ๊บมันจะกลายเป็นครีมองค์ประกอบอ่าองค์ประกอบที่ที่ละลายน้ำที่ควรจะซึมเข้าไปใต้ผิวหนังมันก็จะมีความสามารถในการซึมช้าลง
เป็นเนื้อครีม อืม
เพราะนั้นก็เลยต้องต้องลำบากนิดหน่อยแยกหน่อย
ก็คือรักษาความชุ่มชื้นเอาไว้ให้
ครับ
นี่เวลาลงเซรั่มเสร็จแล้วเนี่ยลูบจนกระทั่งมันหมดไปเนี่ยนะคะ
ครับ
ครับ
ไปสักสองนาทีนะคะ
ครับ
แล้วตามด้วย
เอามือทั้งเนี้ยเอามือทำเนี้ย
อ่าครับ
จะรู้สึกในความตึง
อ๋
ครับ
ชัดเจนมากอันนี้
ใช่
อ
ขอยืนยัน
ใช่ครับใช่ครับ
อันนี้คือประเภทของเซรั่ม
ใช่
อืม
แล้วก็เสร็จแล้วเราก็ชโลมเพื่อให้เกิด moisturizing อ่า
อ่าถูกต้อง
อ่าด้วยครีม
ครับแล้วก็ส่วนส่วนที่
กระชับแล้ว
ริ้วรอยร่องลึกขาดความกระชับตัวนี้แหละคือปัญหาหลักของผิวเลย
ครับ
เพราะว่าผิวหนังของเราเนี่ยจะมีคอลลาเจนอยู่เป็นองค์ประกอบที่สำคัญที่สุด
ครับ
คอลลาเจนก็เป็นโปรตีนของร่างกายซึ่งมี
ชนิดหนึ่ง
ยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ของร่างกายเนี่ยฮะ
อืม
อยู่ตามส่วนต่างๆของร่างกายนะครับ
อืม
ไม่ว่าจะที่ข้อเข่าเส้นผนังหลอดเลือดอะไรทั้งหลายพวกนี้เป็นคอลลาเจนหมดนะฮะ
อ่าฮะ ผิวหนังก็ต้องมี
ผิวหนังของเราเนี่ยคอลลาเจนมีสองประเภท
ครับ
คือประเภทที่หนึ่งและประเภทที่สาม
อืม
จริงๆคอลลาเจนเนี่ยมันมีตั้งแต่ประเภทที่หนึ่งจนถึงสิบสอง
ครับ
อยู่ตามส่วนต่างๆของร่างกายแต่บนผิวหนังของเราจะมีหนึ่ง
อืม กับสาม
และสามนะครับ
อ่าฮะ
ทีนี้สองสองอย่างเนี่ยคอลลาเจนหนึ่ง สองเนี่ยมันมีความแตกต่างกันตรงนี้ คือถ้าเป็นเด็ก
ครับ
คอลลาเจนจะสร้างขึ้นมาโดยใช้สร้างขึ้นมาเป็นคอลลาเจนชนิดที่สาม
อืม
จะเป็นทำให้ผิวดูเนียนนุ่ม
อืม
นะฮะดูเนียนดูอ่อนเยาว์นะครับ
อืม
แล้วถ้าหากว่าอายุมากขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งสิบกว่าไอการสร้างคอลลาเจนสามมันก็จะเริ่มลดลง
อืม จะถอยลง
จะถอยลงจะเป็นการสร้างคอลลาเจนชนิดที่หนึ่งแทน
อ่าฮะ
นะครับชนิดที่หนึ่งก็ทำให้ผิวหนังเราเนี่ยจะแข็งแรง
อืม
แต่ความความเยาว์วัยนะมันมันก็จะหายไปนะมันจะหายไป
ย่น
อืมอืม
เพราะฉะนั้นผิวเด็กเนี่ยจะมีคอลลาเจนสาม
อืม อืม
มันจึงเนียน
มากกว่า ครับจึงเนียนนะครับทีนี้พอถึงอายุสักสามสิบห้าถึงสี่สิบ
ไม่เนียนละ
ทั้งคู่มันเริ่มจะไม่สร้างละ
เริ่มหายไปทั้งคู่เลย
เริ่มเริ่มค่อยๆหายไปละ
อ่าฮะ
เริ่มค่อยๆถูกทำลายละ
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องทำก็คือว่าต้องเข้าใจว่าคอลลาเจนเราขาดคอลลาเจนตัวไหน
อืม
แล้วเรากำลังต้องการสร้างอย่างไรนะครับ
อืม
สิ่งที่เราต้องการทำก็คือต้องการสร้างทั้งคอลลาเจนชนิดที่หนึ่งและชนิดที่สามช่างชนิดที่สามก็เพื่อให้ผิวของเราเนียนดูเนียน
เหมือนเด็ก
เหมือนเด็กนะฮะ
อ่า
อ่อนเยาว์ดูอ่อนเยาว์ชนิดที่หนึ่งก็เพื่อให้ผิวของเรามีแข็งแรงมีความแข็งแรง
อ่า ความแข็งแรง
ครับทีนี้ ตอนที่เราอายุมาก ที่จะหายไปก่อนเพื่อนคือคอลลาเจนชนิดที่หนึ่งเพราะมันมีมากกว่า
อ่อนแอละ
อืม
อ้าวก็เลยจะดูเหี่ยวเลยคราวนี้เหี่ยวย่นละ
อืม อืม
เพราะฉะนั้นสร้างคอลลาเจนตัวตัวนี้สร้างคอลลาเจนที่หนึ่งปุ๊บมันจะเห็นผลเร็ว
อืมอืม
เร็วแต่ไอ้เรื่องเนียนเนี่ยมันเป็นคอลลาเจนชนิดที่สามมันไม่มากกว่าคอลลาเจนชนิดที่หนึ่ง
ครับ
แต่จะก็จำเป็นต้องสร้างเหมือนกัน
อืม
ผลิตภัณฑ์ทั่วๆไปในตลาดนะฮะ
อ่าบอกมีคอลลาจงคอลลาเจนจากทะลงทะเลจากอะไรก็ตาม
อ่าครับ ครับ เเดิมทีก็จะมีการใส่คอลลาเจนเข้าไปในเนื้อเครื่องสำอาง
อ่า
ทีนี้คอลลาเจนมันเป็นโมเลกุลใหญ่นะอาจารย์
ครับ
มันจะซึมเข้าไป ใต้ผิวหนังเนี่ยผิวที่ชั้นผิวหนังเนี่ยมันยาก
ต่อให้เป็นนาโนนาโนอะไรก็ไม่มีทาง
ข้อก็ยากถึงจะต้องมีเครื่องมือผลักคอลลาเจนนะ
เออ ผลักเข้าไปอ่า
แต่ของเราบอกว่าไม่เอา
ครับ
นะฮะในเมื่อเรารู้ว่ามันมีการสร้างคอลลาเจนได้เองถ้าหากว่าเรามีสารธรรมชาติเนี่ยซึมเข้าไปในผิวหนังแล้วมันจะสามารถสร้างตรงนั้นได้
อืม คือมันไปกระตุ้นเซลล์ในร่างกายเราให้สร้างคอลลาเจนได้เอง
ครับ อ่า ครับครับเพราะนั้นก็เลยก็เลยมีสารประกอบที่เราสกัดมาจากธรรมชาติ
ครับ
ทำเองในห้องแลบนะครับสกัดออกมาแล้วให้มันซึมเข้าไปใต้ผิวหนัง
อืม ครับ
แล้วก็ไปสร้างคอลลาเจนตรงนั้น
อืม
ทีนี้คอลลาเจนที่สร้างตรงนี้มันทั้งหนึ่งและสามในเวลาเดียวกันในเวลาเดียวกัน
ในเวลาเดียวกัน
เพราะฉะนั้นหนึ่งไม่ต้องไปใช้อะไรผลักเลย
เออ
ทาเฉยๆมันซึมเข้าไป
อ่าฮะ
แล้วก็ยกกระชับได้เร็วมาก
แสดงว่าอาจารย์กำลังจะบอกว่าสุภาพสตรีท่านนี้เนี่ย ใบหน้าครึ่งครึ่งซ้ายเนี่ย ใช้ทั้งเซรั่มและครีม
ใช่ครับ
เพียงแค่ห้านาที
ห้านาทีในห้านาทีเนี่ยอันนี้เป็นการเป็นนิทรรศการที่เขาแสดงให้คนดูจำนวนมากนะครับ
ครับ
ห้านาทีเขาใช้ลงเซรั่มสามรอบ
อืม
แล้วก็ตามด้วยครีมสามรอบ
อืม
แล้วก็นิดเดียวนะฮะ
ก็คือเป็นการสาธิตแหละ
ทาซึม อาหารสาธิตในห้านาที
แต่มันเห็นผลจะบอกว่ามันมหัศจรรย์ทั้ง ประสิทธิภาพที่เกิดขึ้นรวมทั้งระยะเวลาด้วย
รวดเร็วครับ
อันนี้หมายถึงว่าในกรณีนี้เนี่ย ผู้ชายผู้หญิงใช้ได้
ได้ครับ
อายุเท่าไหร่ก็ใช้ได้
ยิ่งอายุเยอะยิ่งดีใหญ่เพราะมันจะเห็นชัด
โอ้
ว่ามีความ
เขาบอกไง
โอ
คน้เราถ้าตราบใดยังห่วงใยความงามของตนเอง
อืม
ยามนั้นแปลว่ายังไม่แก่
ครับ
ถ้าใครบอกว่าอุ้ยลูกทำน้ำทำไปมันไปเถอะอย่างเงี้
อืม โอ้โหนั่นแหละ
ครับ
ยเรียกว่าแก่แน่
เออ
ทีนี้สำหรับคนที่อายุน้อยอายุจะไม่ถึงสี่สิบก็ว่ายังไม่เหี่ยวหรอก
ครับ สาวๆอยากจะป้องกันได้ไหม
นะยังก็ ป้องกันได้
อืม
กันไว้ดีกว่าแก้
วิธีการ อ่าคืออย่างที่บอกคอลลาเจนมันสร้างขึ้นมา
ครับ
มันก็จะมีการทำลายอยู่ตลอดเวลา
อ่าฮะ
ถ้าหากคอลลาเจนไม่ทำลายมันจะกลายเป็นคอลลาเจนที่มีอายุแล้วมันจะไม่ค่อยดี
อืม
คอลลาเจนที่ดีที่จะทำให้ผิวหน้าของเรายาวก็จะเป็นคอลลาเจนที่สร้างใหม่
ครับ
เหมือนกับของเด็กๆนะครับ
มันก็หมุนเวียนผลัดเปลี่ยนไปเรื่อย
ครับมันก็หมุนเวียนไปเพราะฉะนั้นถ้าเรามีการมี balance ของคอลลาเจนที่สร้างและทำลาย
ครับ
ของเราผิวของเราก็จะอยู่อยู่ในสภาพที่ดีอยู่ตลอด
อืมอืม อืมฮึ
ทีนี้ พอถึงจุดหนึ่ง เราเริ่มไม่สร้างคอลลาเจน แต่มีการทำลายอยู่ตลอดเวลา
ครับ
เพราะฉะนั้น ถ้าหากว่าเราสามารถที่จะหยุดการทำลาย
อืม
คอลลาเจนด้วย
อืม
มันก็จะดีมากๆผลิตภัณฑ์ที่เราใส่ที่เรามีอยู่ตัวเนี้ยมันมีสารธรรมชาติที่ไปหยุด
อืม
เอนไซม์ตัวหนึ่ง
ครับ
ซึ่งเรียกว่า Matrix Metalloproteinase
อืม
เป็นเอนไซม์ที่ไปสลาย matrix ของผิวหนัง
อืมฮึ ครับ
matrix ของผิวหนังหมายถึงอะไรนะครับคือ matrix ของผิวหนังคือหมายถ้าผิวหนังเนี่ยนะฮะถ้าเราเอาเซลล์ของไฟเบอร์บลาสซึ่งเข้าสร้างคอลลาเจนออกเนี่ยนะ
อืม
เอาเซลล์ทั้งหลายออกเราจะเห็นโครง ใยของที่เป็นเส้นใย
เป็นตะข่าย
เป็นตะข่ายนะครับแล้วเนี่ยคือตะข่ายที่ทำให้ผิวของเราแข็งแรง
อ่า ครับ
ถ้ามันโดนทำลาย
มันก็จะหย่อน
อะไรเกิดขึ้นล่ะอ่าครับถึงจะอ่าใช่และเอนไซม์ตัวเนี้ย
ขาด
matrix metalloprotease ตัวเนี้ย
อ่าฮะ
มันจะเป็นตัวทำลาย ตัวทำลายเครือข่ายตรงนี้
เราก็ไปขจัดไอ้ตัวทำลายนี่ออกไปซะ
เพราะฉะนั้นเราก็มีสารธรรมชาติ
อ่า
ไปป้องกันการทำลายตรงนี้ซะ
คือถ้า
เพราะฉะนั้น
อ๋อ
ใครอยากจะรู้ว่าผิวเราเสียแมทริกยังไงเนี่ย
อืมอืม
ดูเสื้อผ้าที่ซักบ่อยๆ
ครับ
ครับ
เพราะผ้าเราก็เป็นแมทริก
ครับ
ใช่ครับ
นะมันเป็นการสานขวาน
ใช่ครับ
รูมันจะถ่างขึ้น
สานตรงสานขวานสานตรง แล้วก็เสร็จแล้วมันก็จะถ่างขึ้นเพราะว่าตรงนี้มันแปลว่ามันกำลังถูกทำลาย
ครับเพราะฉะนั้นมีทั้งการสร้างเพิ่มขึ้นมา
อืม อืม
แล้วก็มีทั้งชะลอการทำลายผมไม่คงจะไม่สามารถบอกว่ามันหยุดเลยนะคือคือต้องชะลอการทำลายของแมทริกซ์
อืม อืม
เพราะฉะนั้นผิวพรรณของเราก็จะ
อืมโอ้โหนี่นี่ผมทึ่งมากๆเลย
ไม่แปลว่าเขามีสองกองทัพ
ครับ
อ่า
กองทัพหนึ่งเนี่ยมาทำหน้าที่สร้างอยู่ข้างใน
สร้าง
อีกกองทัพหนึ่งเนี่ยยืนยามอยู่ข้างนอก
ป้องกัน
ครับ
ป้องกัน
ครับ
เออ
แต่ว่าบังเอิญเนี่ยป้องกันได้บ้างไม่ได้บ้างในลักษณะที่ว่าบางทีก็เผลอหลับนิดหน่อยเพราะฉะนั้นอาจารย์บอกมันไม่หมดไปแต่
ครับ ครับ ครับ
อืม
มันชะลอได้ก็แปลว่าตอนที่ตื่นมามันก็ไม่มีใครทำอะไรเรา
เออ
ครับ
พอเผลอหลับยามหน่อยก็มานิดนึงอะไรอย่างเงี้
ก็มานิดนึง
ครับ
ยประมาณอย่างนั้น
เออ
ครับ
นะครับ
น้อยนะฮะที่จะมีคนอธิบายหลักการการทำงานของผลิตภัณฑ์ที่ดูแลเรื่องความสวยความงามแบบนี้
คือบังเอิญผมเป็นนักวิทยาศาสตร์แล้วอย่างที่ผมบอกเวลาจะอธิบายมันต้องอธิบายให้แก่นลึกถึงเข้าไปว่ากลไกมันเป็นอย่างไรนะ
อืม เออ เออไม่ใช่ไปโฆษณาเปล่าเปล่าเปล่าช่วยโน่นนี่นั่นต่างๆแต่ไม่
สุด
อาจารย์อาจารย์จะประกาศรับสมัครพรีเซนเตอร์ยังคะ
ได้รู้ถึงแก่น นี่
<laughs> ติดต่อมาได้เลย
เอ
<laughs> จริงๆจริง
อนี่กำลังจะบอกว่าตัวเองจะเป็นพรี
ๆน
จะเป็นพรี
เซนเต
ะแน่นอน
เซนเตอร์
อร์เออ
ไม่เราอยากจะไปพูดว่ายังไง
ครับ
ครับ
ความสวยสดใสเกิดได้ในห้านาที
นั่นน่
อ่า
อ่าเสรีรับประกัน
ะ
นะ
นี่
เราอยากจะพูดอย่างนี้ไง
คนเชื่อกันทั้งประเทศเลยนะแบบ
อ่า
อ้าว
นี้เนี่ย
ถ้าเอาหน้าพี่รับประกันคนไม่เชื่อไม่รู้ไป
ใช่ไม่บอกใครจะรู้ว่าอายุเท่า
อ่า
อ่ะเอากล้องมาใกล้ๆสิหกสิบสามได้อย่างเงี้ยว่าไงอ่า
ไหร่ละ เออใครกล้าท้าบ้าง
ถูกไหมล่ะเออ
ครับทีนี้ทีนี้อาจารย์พูดบอกว่าจะรับสมัคร อาสาสมัคร
ครับ
พรีเซนเตอร์ยังไง
อืม
ก็ก็ต้องเรียนให้ทราบว่าเราก็มีโปรแกรมว่าจะให้มีการแข่งขันประกวดภาพก่อนใช้หลังใช้ข้างเดียวนี่นะฮะ
อืม
อ่าฮะ
ในห้านาทีนี่แหละ วันอาทิตย์สุดท้ายของเดือนทุกอาทิตย์ แล้วก็มาเลยมาพร้อมกับ
ทุกอาทิตย์สุดท้ายของแต่ละเดือน
ของเดือนครับ
เอาภาพมา
อ่า
เอาเข้ามานวดมาทาด้วยตัวเองเนี่ย
มามาด้วยตัวเองเลย
อ๋อ
ทา
อ่า
เราก็จะให้เซรั่มไปให้ครีมไปจำนวนหนึ่งแล้วคุณทาสามรอบอย่างละสามรอบแล้วหลังจากนั้นก็ถ่ายภาพ
มาพิสูจน์กัน
แล้วเอาภาพเนี่ยมาประกวดกันนะฮะ
อืม
ข้างเดียวนะฮะให้ให้เห็นกันเลย
อ่า
ให้เห็นความต่างที่ชัดเจน
ไม่ใช่ก่อนและหลังอ่า
ใครเห็นความแตกต่างมากที่สุด
แล้วก็ อ่าคนนั้นก็ชนะ
โอ้โห
แล้วก็มาโหวตกันนะมาโหวตกันแล้วก็จะมีกรรมการที่ทรงคุณวุฒิ
เออฮะ มา
อยู่ด้วยไม่ใช่มาไม่ใช่มาเฮโรกันมาเพื่อ
ตัดสินให้ เอ อเออเออ
นะครับ
แล้วอย่างนี้นะผู้ชนะเวลาได้ถ้วยต้องถือถ้วยอย่างนี้นะคะ เชื่อไหมคะแป๊บเดียวหายเหี่ยวค่ะ
<laughs> แล้วอย่าลืมไปทาอีกข้างหนึ่งนะเออ
จริงๆจริงๆตอนที่เราแสดงประสิทธิภาพตรงเนี้ย ก็โอ้โห แป๊บเดียวเหี่ยวหายไปเลยนะ
อืม
ก็เลยเขาก็เลยเป็นทำสโลเป็นสโลแกนเล่นๆแป๊บเดียวเหี่ยวหาย
ใช่ผมเห็นมีคนโพสต์ลงไปใน Facebook ใน Twitter เนี่ยเต็มไปหมดเลย
ก็นี่ไงบอกแล้วคนชนะต้องถือถ้วยไงค่ะ แป๊บเดียวเหี่ยวหายค่ะ
อาจารย์ครับผลิตภัณฑ์นี้เราจะได้ใช้กันเร็ววันนี้ไหมครับหรือว่าจะไม่อะไร
ก็ตอนนี้ก็มีแล้วครับ
มีออกจำหน่ายแล้วนะครับ
ครับ ก็แพคเกจิ้งอาจจะยังไม่สวย
อืม
พวกยังไม่สวยเขาก็ลดราคาลงมา
อุ้ยแพ็กเกจไม่สนใจแล้ว
ไม่สนใจครับจริงๆครับ
ไม่สน
เอาเนื้อใน
เออเอาข้างในอ่ะ
อ่า พอใช้เนื้อในแล้วผมว่าทุกคนฮะจะต้องจะต้องทึ่งผมต้องเรียนว่า
อืม อืมฮึ
ไม่ใช่เพียงเพียงพอใจ
ครับ
ผมว่าก็จะต้องทึ่งนะครับเพราะอย่างที่เราแสดงกับ สมาชิกของเรา
อืม
เขาทุกคนก็ตกใจกันหมดมันเป็นไปได้ยังไงอย่างนี้นะครับ
ครับ คือก็ต้องบอกคุณผู้ชมว่าหลักการที่อาจารย์อธิบายไปเมื่อสักครู่เนี่ยมันเป็นเชิงวิทยาศาสตร์
แล้วก็ ครับ
แต่รับรองได้ว่าหลักการเหล่านี้เนี่ยเป็นหลักการที่สากลเขายอมรับ
ครับ
แต่ไม่ค่อยมีคนมาอธิบายแบบนี้
เพียงแต่ว่าเขาอาจจะไม่กล้าอัด หรือเพิ่มสารที่สร้างคอลลาเจนและหยุดการสร้างหยุดการทำลายสร้างทำลายคอลลาเจน เท่ากับที่เราใส่เข้าไป
อืม
เพราะสิ่งที่เราทำที่เราใส่เข้าไปเนี่ยเป็นสิ่งที่เราสกัดเองในห้องแลบของเรา
อืมทั้งหมดนี้ได้รับการรับรองถูกต้อง
เพราะนั้น ถูกต้องครับไม่มีปัญหาครับไม่มีอันตรายครับ
ไม่เป็นอันตรายใดๆทั้งสิ้นอืม
ส่วนไอ้ไอ้เรื่องความสวยความใสอย่างอื่นมันก็เป็นธรรมดาทั่วไปเรื่องของการลดฝ้าหรือว่าผิวเนียน
ครับ
อาจารย์ก็ทราบผู้เชี่ยวชาญก็คนนี้ก็ทราบว่ามันมีเยอะ
อืม <laughs> จะไปจะไปไหนรอด
ก็ถึงบอกไง
อ่า
บอกว่าถ้าเราพูดถึงเรื่องแก้เหี่ยวหรือว่าหน้าเนียนใสเนี่ยนะคะ
ครับ
จะมีหลายยี่ห้อเขาจะลุกขึ้นมาบอกว่ามีชื่อ
อืม
ครับ
ฉันก็ทำได้
ครับ
ฮะ
แต่สิ่งที่อาจารย์ทำและให้ดูสาธิตตรงนี้บอกได้เลย ปัญหาตรงนี้แม้แต่เครื่องมือศัลยกรรมที่มีปัจจุบัน
ครับ
อืม
ก็ไม่สามารถทำให้ได้
ครับ
เพราะฉะนั้นครั้งหน้านี่ผมก็จะไม่เห็นอาจารย์เสรี
ที่
ในแบบนี้แล้วใช่ไหม
จะ เห็นน้องชายอาจารย์เสรี
<laughs> เอาละครับวันนี้เวลาของรายการครับต้องก็หมดลงแล้วนะครับในช่วงนี้ต้องกราบขอบคุณท่านศาสตราจารย์ดรพิเชษฐ์มากครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวเราพักกันสักครู่นึงครับ